ครับก็กลับมาพบกับคลิปที่2นะครับกับเกี่ยวกับพวกคติหรือว่านิทานสอนใจ ก่อนนอนนะครับกับผมนะครับอาจารย์ธนกฤษหรือว่าครูป้อมนะครับในเพจ PK VARIETY นะครับ ก็สำหรับคลิปที่แล้วนี่เราคุยกันถึงเรื่องช่างอิฐใช่ไหมครับมุมมองของการทำงานนะครับวันนี้ก็เหมือนกันนะครับในการที่เราเจออุปสรรคเนี่ยนะครับมันก็เวลาที่นักเรียนหรือคุณครูหรือเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือ ท่านผู้ฟังที่ทำงานแล้วเจออุปสรรคเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามันใกล้ถึงความสำเร็จแล้วแหละนะครับมีคนเคยบอกผมว่าความสำเร็จเนี่ยนะครับมันกินความล้มเหลวเนี่ยเป็นอาหารว่างนะครับแล้วก็มันกินความกลัวเป็นอาหารหลักเลยนะฮะวันถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มกลัวนะฮะเริ่มล้มเหลวแล้วก็เริ่มกลัวแสดงว่าเรากำลังให้อาหารความสำเร็จอยู่นะฮะนั่นก็เป็นมุมมองที่เมื่อไหร่ที่ครูป้อมรู้สึกแพ้ล้มเหลวเนี่ยก็จะให้คติสอนใจตัวเองแบบนี้นะครับทีนี้วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราว ของนิทานอีกเรื่องหนึ่งที่เคยอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสุดยอดมันน่าจะเอาไว้เล่าให้ลูกฟังตอนแรกคิดอย่างนั้นนะแต่ว่าคิดว่าในใจว่าเฮ้ยเราต้องเอาเรื่องดีๆเหล่านี้นะฮะบอกกล่าวให้คนอื่นฟังบ้างนะครับวันนี้ก็อย่างน้อยก็อาจจะมีลูกศิษย์บางคนเปิดเข้าไปฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนิทานเรื่องนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นเมื่อสักสมัยก็เรียกว่าอะไร กึ่งพุทธกาลนะฮะประมาณว่าตอนนั้นเนี่ยสรรพสิ่งในโลกเนี่ยมันคุยได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์ต้นไม้ใบหญ้าก้อนหินคุยได้หมดเลยมัน ก็มีโอกาสที่ก้อนหิน2ก้อนเนี่ยก็จะมาคุยกันนะครับก้อนหินก้อนแรกกับก้อนหินก้อนที่2เนี่ยเนื้องามทั้งคู่เลยฮะถ้าเป็นเหมือนบ้านเราก็ประมาณหยกได้หยกอ่อนสีสวยเนื้อละเอียดนะฮะ ก้อนหินทั้งสองก้อนก็คุยกันไปคุยมาเฮ้ยแกอยู่ตรงนี้นานหรือยังนี่ฉันก็อยู่สักพักนึงแล้วนะตั้งอยู่บนเขานะครับก็วันดีคืนดีก็มีช่างแกะสลักเนี่ยครับ ก็เดินเที่ยวหาก้อนหินสวยๆเพื่อจะมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปนะครับ ช่างแกะสลักก็พยายามสำรวจหาหินนะครับเจอหินเยอะเลยหินแกรนิตหินบะซอลต์แอนดีไซต์สมัยนั้นน่าจะยังไม่มีชื่อพวกนี้นะกูแต่งเพิ่มขึ้นไปนะ หินแกรมโบอะไรพวกนี้ นะเจอหินหลากหลายแต่ยังไม่ถูกใจครับก็เดินไปเรื่อยๆก็เจอเฮ้ไอหินสองก้อนนี้โอเคเนื้อสวยเหมือนหยกเลยก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาหินสองก้อนนี้นะครับมาทำเป็นพระพุทธรูปนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นนิทานนะครับแล้วก็เป็นนิทานกึ่งพุทธกาลด้วย คนก็คุยกับก้อนหินรู้เรื่องนะครับช่าง แกะสลักก็บอกว่า ก้อนหินทั้งสองก้อน ข้าขอเจ้าทั้งสองเนี่ยไปแกะสลักเป็นพระพุทธรูปได้ไหมนะครับก้อนหินก้อนแรกก็ตอบอย่างไม่ลังเลครับว่าได้นะครับ ไอ้ก้อนหินก้อนที่สองพอมันเห็นว่าก้อนแรกได้มันก็ได้ด้วยนะครับก้อนหินสองก็ได้เหมือนกันนะครับก้อนหินทั้งสองก้อนก็ถูกยกไปยัง บ้านของช่างแกะสลักนะครับเพื่อจะไปแกะสลักเป็นพระพุทธรูปนะครับ ครับก็ วันแรกนะครับก็ ช่างแกะสลักก็เอาก้อนหินก้อนแรกนะครับมาแกะสลักก่อนนะครับทีนี้ในการแกะสลักเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรฮะมีการตอกด้วยลิ่มนะครับมีขัดมีสีมีตัดเต็มไปหมดมีแกะมีแงะนะฮะก็ อันแรกเลยก็คือว่าช่างแกะสลักก็ตอกลิ่มลงไปปักปักปักนะฮะก้อนหินก็บอกอุ้ยเจ็บไม่เอาแล้วเจ็บเจ็บเจ็บอย่ามาทำอย่ามาทำนะพอเอากระดาษถูให้มันแววนะฮะเอามาตัดก้อนหินก็บอกเจ็บไม่เอาไม่เอาไม่เป็นแล้วพุทธรูปเอาไม่เป็นแล้วไม่เป็นแล้วเอาแค่นี้ดีกว่าได้แล้วนะครับเขาทนความเจ็บไม่ไหวนะฮะ ทนแรงที่ช่างแกะสลักเนี่ย นะตอกลิ่มตอกตะปูนะเอามีดแกะเอามีดกรีดเนี่ยไม่ไหวนะครับก็เลยล้มเลิกกลางคันไป นะครับวันที่2ครับช่างแกะสลักก็เอาก้อนหินก้อนที่2มา แล้วก็บอกก้อนหินก้อนที่2นะว่าจะทำอะไรบ้างแล้วถ้าทำอย่างนี้นะเจ็บแน่นอนนะครับก้อนหินก้อนที่2บอกว่าแล้วถ้าเราเป็นพระพุทธรูปเราจะได้อะไรนะครับช่างแกะสลักก็บอกว่าก็ท่านถ้าท่านได้เป็นจากก้อนหินท่านเปลี่ยนเป็นพระพุทธรูปเนี่ยท่านก็จะมีโอกาสที่มีผู้คนมากราบไหว้ นะผู้คนจากทั่วสารทิศเลยจะมากราบไหว้ท่านนับถือท่านท่านเป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ที่ทรงคุณค่านะครับก้อนหินก้อนที่2รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้แบบเนี้ยเขาอยากเป็นก็เลยตัดสินใจบอกว่าจัดไปเลยครับท่านช่างแกะสลักแกะสลักผมได้เต็มที่นะฮะช่างแกะสลักก็ใช้ทั้งสิ่วค้อนลิ่มทุบตีนะฮะแกะสลักนะฮะแกะทุกส่วนที่เป็นก้อนหินนะที่ยังไม่มีรูปเร้าเค้าโครงเหมือนจะเป็นพระพุทธรูปแกะออกให้หมดแกะแกะแกะนะครับวันแล้ววันเล่าครับไอ้ก้อนหินก้อนที่2เนี่ยก็ได้รับ การแกะสลักการขัดการถูนะครับเดือนแล้วเดือนเล่านะฮะโดยที่เขาก็เจ็บปวดนะฮะเจ็บปวดนะฮะก็ก้อนหินก้อนแรกก็นั่งก็ยืนดูอยู่วางอยู่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่รู้จะทนทำไมก็มีการเยาะเย้ยนะเยาะเย้ยก้อนหินก้อนที่2นะฮะจนจบเวลาผ่านไปสักปีหนึ่งนะฮะช่างแกะสลักเนี่ยก็แกะสลักเสร็จแล้วก้อนหินก้อนที่2ก็กลายเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามนะครับก้อนหินก็ช่างแกะสลักก็เลยเอาก้อนหินก้อนที่2ที่แกะสลักเป็นพระพุทธรูปแล้วเนี่ยนะครับไปวางบนยอดเขา นะครับเพื่อให้คนมากราบไหว้ นะครับทีนี้ก็ระหว่างทางเดินเนี่ยมันก็ยังไม่มีก้อนหิน หรือทางเดินที่จะไปสู่พระพุทธรูปนะครับนะ ช่างแกะสลักเนี่ยก็เอาก้อนหินก้อนแรกนะครับมาเป็น มาปูพื้นดับเป็นทางเดินขึ้นไปนะครับเป็นปูพื้นทางเดินขึ้นไปเพื่อไหว้พระพุทธรูปนะครับและแล้วเรื่องราวก็เป็นจริงครับเพราะว่าพระพุทธรูปนี้ก็โด่งดังไปทั่วโลกเลยผู้คนเนี่ยนะครับก็หลั่งไหลกันมากราบไหว้นะครับเช้าก็มาเย็นก็มานะฮะตกกลางคืนครับก้อนหินทั้งสองก้อนก็มีโอกาส บ่นรำเพ้อรำพันต่อกันนะฮะก้อนหินก้อนที่สองบอกว่าดูสิมันไม่ยุติธรรมเลยเรากับท่านเนี่ยก็เนื้อเหมือนกันคล้ายๆหยกเหมือนกันแต่ทำไมท่านเนี่ยถึงเป็นพระพุทธรูปงดงามมีคนมากราบไหว้แต่เราเนี่ยเป็นแค่ทางเดินเป็นแค่บันไดทางเดินให้คนเหยียบย่ำ นะครับไม่ไหวเลยเรานี่นะฟ้าไม่ยุติธรรมนะพระเจ้ากลั่นแกล้งว่าไปต่างต่อต่างนานากับก้อนหินก้อนแรกนะครับทีนี้ก้อนหินก้อนแรกก็บอกว่าท่านจำไม่ได้เหรอ ตอนแรกเนี่ยช่างแกะสลักเอาท่านเนี่ยไปแกะสลักก่อนเราด้วยซ้ำไป นะฮะ ช่างแกะสลักบอกแล้วว่าท่านจะต้องเจ็บปวดท่านจะต้องโดนแกะโดนแงะโดนขัดโดนถีโดนสีท่านต้องทนมันได้เพื่อจะกลายเป็นพุทธรูปและท่านก็ทนมันไม่ได้ ช่างแกะสลักก็เลยหมดความอดทนก็เลยมาแกะเรา และช่างแกะสลักก็พยายามแกะเราวันแล้ววันเล่าจนเรากลายเป็นพระพุทธรูป วันนี้เนี่ยเราเป็นพระพุทธรูปแล้วมันก็สมควรแล้วที่ทุกคนจะมายกย่องเรามากราบไหว้เรานะกราบไหว้เราในคุณค่าเรานะครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเราอดทนเรามีความยึดมั่นเรามีความตั้งใจว่าเราจะเป็นพระพุทธรูปไม่ได้นะครับก้อนหินบีก็ได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยไม่น่าล้มเลิกกลางคันแค่สิ่งที่มันเจ็บปวดเล็กน้อยเนี่ยมันไม่ทำให้ถึงกับว่าก้อนหินของเราแตกไป นะฮะก้อนหินโดนแกะแต่ไม่ได้แตกทั้งก้อนยังไงก็ยังเป็นก้อนหินยังเป็นพระพุทธรูปได้นะครับก็ทำให้รู้สึกว่าเขาเสียดาย ที่อดทนไม่มากพอจนถึงขั้นที่จะเป็นพระพุทธรูปนะครับนิทานเรื่องนี้สอนอะไรนะครับแน่นอนว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีเรื่องราวที่มากระแทกเราให้เจ็บปวดบ้างมีเรื่องราวที่มาทำให้เราไขว้เขวหรือบางครั้งก็รู้สึกว่าเราเหนื่อยเราทนไม่ได้แล้วเราอยากเลิกกลางคันแล้วนะครับนิทานเรื่องนี้ก็บอกให้รู้ว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเหมือนก้อนหินเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเราจำเป็นต้อง ผ่านการอดทนตรงนั้นนะครับผ่านการแกะสลักนะครับแล้วเราก็ต้องยอมให้แกะสลักด้วยนะครับยอมให้แกะสลักนะครับก็เอาง่ายๆว่าก้อนหินก็คือเรา ส่วนที่ไม่เหมือนพระพุทธรูปก็คือส่วนที่มันทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ แต่ส่วนที่โดนแกะแล้วเหมือนหน้าตาเหมือนพระพุทธรูปนั่นคือส่วนที่ประสบความสำเร็จ ช่างแกะสลักก็มีหน้าที่แกะสลักส่วนที่ไม่ใช่ องค์ประกอบที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ยออกไป ทุกๆวันนี้เราตื่นขึ้นมาเราก็จะถูกสังคมแงะแงะถูกผู้คนแงะแงะเอาความที่ไม่เป็นความประสบสำเร็จของเราออกไปจนวันหนึ่งครับเราจะเหลือเฉพาะความประสบความสำเร็จให้กับตัวเรานะครับแล้วทุกคนเนี่ยนะครับก็จะยกย่องเราว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีคุณค่าและเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะบนโลกใบนี้นะครับเราก็จะเป็นคนที่มีคุณค่าต่อคนอื่นคนอื่นก็จะเห็นความถึงเป็นเราเป็นง่ายๆเป็นเราเป็นปูชนียบุคคลที่มีความเป็นประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับยังไงครูป้อมก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับใครที่ทำงานอยู่แล้วเหนื่อยๆท้อๆนะครับกำลังเจ็บปวดอยู่ตอนนี้หรือว่ากำลังโดนแกะสลักอยู่ตอนนี้นะครับก็พยายามนึกถึงนิทานเรื่องนี้ไว้นะครับยังไงอยากให้ทุกคนเป็นก้อนหินก้อนที่2นะครับทนให้ได้จนจะได้เป็นพระพุทธรูปแล้วจะมีคนมากราบไหว้เรานะครับทนให้ได้จนถึงการประสบความสำเร็จนะครับเพราะความสำเร็จมาสร้างคุณค่าให้กับเรานะครับยังไงวันนี้ฝากไว้กับนิทานเรื่องนี้นะครับก้อนหิน2ก้อนขอบคุณครับ